แม้ว่าจะยังไม่เปิดตัวทางการเมืองนะคะว่าจะเข้าร่วมหรือว่าสนับสนุนพรรคการเมืองใดนะคะแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ก็ยอมรับค่ะว่ามีธงอยู่ในใจแล้วนะคะถ้าพรรคนั้นทาบทามก็จะตอบรับแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายไปค่ะ
ค่ะแต่ว่าสำหรับคนที่บอกว่าสนใจการเมืองและขอเวลาตัดสินใจในเวลาที่เหมาะสมอย่างโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรก็เปิดตัวเป็นทางการแล้วนะคะก็สมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแบบตลอดชีพประกาศเดินสายทั่วประเทศเชิญชวนประชาชนร่วมสร้างประชาธิปไตยถ้าดูแล้วในภาวะที่เพื่อไทยเลือดไหลไม่หยุดแบบนี้นะคะอาจจะเรียกว่าเป็นตัวช่วยพรรคเพื่อไทยก็ได้นะคะคุณสวรักษ์ซึ่งถ้าเกิดว่าไปพิจารณาจากโพสต์ที่เขาโพสต์บน Facebook เนี่ยตีความได้ไหมว่านี่แหละตัวจริงของเพื่อไทย
ค่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะคะแล้วก็ดูจากข้อความแล้วบอกถึงเหตุผลต่างๆที่จะต้องกระโดดลงมาเล่นการเมืองแล้วก็พยุงพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ค่ะ แน่นอนค่ะว่านอกจากการเปิดตัวเป็นตัวช่วยพรรคเพื่อไทยแล้วน่าจะกำลังตอกย้ำถึงเหตุผลส่วนตัวแล้วก็เหตุผลทางการเมืองได้ด้วยรวมไปถึงการย้ำในแผนแยกกันเดินรวมกันจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยและพรรคสาขาให้ชัดขึ้นด้วยค่ะรวมแล้วมี3บริบท3เหตุผลในข้อความที่โพสต์ใน Facebook ค่ะ ถอดรหัสจากข้อความใน Facebook ของโอ๊คพานทองแท้ชินวัตรโดยเฉพาะข้อความที่ว่าพวกที่ตีจากเพราะเห็นแก่อมิตรว่าสำคัญกว่าศรัทธาและอุดมการณ์หรือกับคำว่าการปล้นประชาธิปไตยทำได้ชั่วคราวได้รู้และเข็ดหลาบกันน่าจะเท่ากับการเปิดตัวเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเพื่อเดินเกมการเมืองเต็มสูบค่ะ และเหตุผลแรกที่โอ๊คพานทองแท้ต้องลงมาเล่นการเมืองในนามพรรคเพื่อไทยน่าจะชัดอยู่ในตัวคือการชักธงรบกับอดีตสสที่แยกกันเดินไปด้วยการเปลี่ยนขั้วไปอยู่ขั้วการเมืองฝ่ายตรงข้ามถึงได้ประกาศเป้าหมายการขับเคลื่อนด้วยบทสรุปที่ลูกน้องจะต้องไปแจ้งกับนายค่ะว่ามันจบแล้วครับนายนี่เป็นข้อความของโอ๊คพานทองแท้ที่ว่าไว้นะคะเหตุผลที่2ส่องบริบทนี้ผ่านการเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อธรรมหลังนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ลาออกแล้วเลือกนางนลินีทวีสินเป็นหัวหน้าแทนก็ถูกตั้งข้อสังเกตถึงการเปลี่ยนผู้สนับสนุนหลักจากนางเยาวภาวงศ์สวัสดิ์แกนนำวังบัวบานที่ตามกระแสอ้างอิงว่านายทักษิณชินวัตรขอให้นางเยาวภาลดบทบาททางการเมืองลงด้วยข้อกังวลในข้อมูลโครงการรับจำนำข้าวที่ปปช.ประกาศจะฟ้องล็อต2ค่ะและกลุ่มบุคคลที่เป็นกุญแจสำคัญในการดำเนินโครงการนั้นก็เปลี่ยนหลักคิดตีจากไปแล้วค่ะส่วนการเลือกนางนลินีทวีสินขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคแทนก็เป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกได้ว่าเป็นคนของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งน่าจะทำให้แผลของคนในตระกูลชินวัตรขยายให้น้อยที่สุดค่ะ แต่ทั้งสองเหตุผลก็สอดรับกับเหตุผลที่ 3 ค่ะ แต่จะอยู่ภายใต้การประนีประนอมกับอดีตสสที่แยกกันเดินไปสังกัดพรรคการเมืองอื่นที่ไม่ใช่ขั้วฝ่ายตรงข้ามอาจเป็นเพราะปฏิเสธการร่วมงานกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เหตุผลนี้น่าจะตอกย้ำแผนการแยกกันเดินรวมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะกับพรรคไทยรักษาชาติและพรรคเพื่อชาติให้ชัดขึ้นค่ะตั้งข้อสังเกตค่ะว่าเริ่มมีเค้าลางของการลุกขึ้นมาต่อสู้ทางการเมืองไม่ใช่แค่การเปิดตัวโอ๊คพานทองแท้แต่ล่าสุดก็อ้างอิงถึงคะแนนนิยมของพรรคเพื่อไทยและคุณหญิงสุดารัตน์ที่สูงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะแสงหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพรรคพลังประชารัฐแม้จะทิ้งห่างไม่มากแต่ก็สอดคล้องกับโพลของนายใหญ่ที่ส่งตรงมาจากเมืองนอก 290 เสียงเพื่อไทยและพรรคสาขาและแม้ว่าในมุมของฝ่ายตรงข้ามจะมองว่าไร้เหตุผลอยู่บ้างก็ตามค่ะ จากนี้ไปเพื่อไทยจะขยับขยายอะไรอย่างไรพรุ่งนี้ค่ะกรรมการบริหารพรรคจะเรียกประชุมวางแผนการดำเนินงานทางการเมืองและน่าจะเป็นวันแรกค่ะที่โอ๊คพานทองแท้จะนั่งในห้องประชุมในฐานะสมาชิกพรรคอย่างเป็นทางการและแน่นอนค่ะว่าจะได้รับการวางตัวเป็นแกนนำลงพื้นที่เดินสายหาเสียงขอคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะแต่สำหรับคลื่นยักษ์ที่ตรงไปที่พรรคเพื่อไทยเรื่องของการสมาชิกย้ายออกไปหมดลงไปแล้วแต่เพื่อไทยก็ต้องตั้งรับอีกนะคะว่าเพราะว่าหลังจากนี้ไปอาจจะมีการฟ้องร้องโครงการรับจำนำข้าวล็อตที่ 2 รวมไปถึงข้อกล่าวหาที่อาจจะมีคดียุบพรรคตามมาด้วยนี่ปัญหาอีก2ปัญหาที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเผชิญค่ะ
ค่ะตัวคุณพานทองแท้เองก็ยังติดคดีเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยกู้กรุงไทยเรื่องของการรับฟอกเงินของการปล่อยกู้กฤษฎามหานครกับกรุงไทยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
น่าสนใจว่ากุนซือของพรรคเนี่ยจะวางแผนพลิกสถานการณ์อย่างไรหลังจากที่เหมือนจะตกเป็นรองมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะพรุ่งนี้มาติดตามพร้อมๆกับการเติบโตขึ้นของพรรคพลังประชารัฐในช่วง 2 เดือนค่ะมีอดีตสสที่ย้ายเข้าไปอยู่ด้วยมากกว่า 164 คนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ
ค่ะ